เกียรติพิทักษ์เสรีธรรม วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรเพราะทำเสร็จไปแล้ว แล้วตอนนี้มาเป็นเพื่อนกับแฟน มาทำรากเทียม หลังจากทำแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะดีทำได้ดีเลย แล้วก็ไม่คิดว่าคุณหมอจะทำได้ เพราะของพี่ใส่รากเทียมด้านหน้า
อืม
คือฟันหน้าของพี่คือมัน เคยมีปัญหามาก่อน แล้วก็หนองมันกัดจนกระทั่งมันโบ เป็นแนวทางยาวลงมาแล้วดูแล้วมันจะน่าเกลียดมาก แล้วก็ฟันจะใช้ไม่ได้เลย คุณหมอมาดูปุ๊บคุณหมอบอกคุณหมอทำได้ โอ้ดีใจมากเลย เพราะไม่คิดว่าจะทำได้ เนื่องจากว่ามันกัดเหงือกพี่จนกระทั่งเหงือกพี่กร่อนเข้าไป แต่คุณหมอสามารถทำได้คุณหมอบอกว่าอาจจะยากหน่อย เพราะว่ามันต้องผ่าตัด คือผ่าเหงือกเพื่อที่จะทำเหงือกเทียมขึ้นมาใหม่ แล้วคุณหมอก็สร้างเหงือกเทียมให้พี่ได้ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วคุณหมอก็บอกว่าอาจจะต้องรออีกสัก 2-3 เดือนเพื่อให้เหงือกมันแข็งแรง แล้วก็จะมาทำเป็นรากเทียมถึงจะฝังรากเทียมลงไปได้ ถ้าพูดถึง ฟันพี่ตัวนี้ที่ทำอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันมีปัญหามาหลายปีละ แต่ตอนนั้นน่ะเทคโนโลยีมันยังใช้ไม่ได้ คือเคยไปให้คุณหมอที่ดูคุณหมอที่ทำอยู่ เขาบอกว่าจะต้องถอนฟันออกเสร็จแล้วใส่ฟันปลอมแบบที่มันเป็นเหล็กเกาะ ซึ่งเราดูเราเป็นคนที่ขี้รำคาญ
อืม
เราจะรู้สึกว่าถ้าสมมุติเกิดมันเหล็กเกาะกับฟันเราสองข้างเราจะชอบเอาลิ้นดุน พอลิ้นดุนปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาแล้วคราวนี้บังเอิญแฟนพี่อ่ะเขาชอบศึกษาทางด้านนี้เขาก็หาข้อมูลว่าเอ้ยมาทำอะไร แล้วเขาก็ ไปเจอว่ามันมีรากเทียมแบบชนิดที่ใช้ฝังลงไปได้ แล้วก็ ใส่ฟัน เหนือรากเทียม เนี่ยเขาเลยศึกษาดูเสร็จแล้วเขาก็ลองเสิร์ชหาดูบังเอิญบ้านพี่อ่ะอยู่ลพบุรี คราวนี้ มันสะดวกที่สุดก็คือที่มา ที่นครสวรรค์เนี่ย ไม่งั้นมันก็ต้องเดินทางเข้าไปในตัวเมือง อยู่ที่อำเภอหนองม่วงลพบุรีอ่ะ มันจะอยู่ขอบของจังหวัดลพบุรี แต่ว่ามันจะอยู่ใกล้นครสวรรค์
อ๋อ
เขาก็เลยมาดูที่ว่าเป็นยังไง แล้วเขาก็เสิร์ชหาก็เจอคุณหมอคนนี้ แล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆปุ๊บเขาก็จะมาเลยเขาก็ศึกษาหาประวัติเขาบอกเฮ้ยคุณหมอคนนี้เป็นอาจารย์หมอด้วย ก็เลยลองมาเขาก็มาลองดูก่อนให้คุณหมอดูบังเอิญฟันเขามีปัญหา พอมาถึงปุ๊บคุณหมอเขาดูคุณหมอเขาทำได้ แก้ไขให้แฟนพี่ได้ แล้วก็ตอนแรกเลยพี่ก็ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าพี่ไปปรึกษาหมอฟันหลายๆแห่งแล้ว เขาก็ไม่สามารถที่จะให้ความมั่นใจพี่ได้ว่าเขาจะทำให้พี่ได้ จนกระทั่งบอกถ้างั้นลองมาให้คุณหมอคนนี้ดูของเขาทำซี่แรกเขาเสร็จไปแล้ว คุณหมอบอกโอ๊ยทำได้ แต่ว่าอาจจะยากหน่อยอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็บอกวิธีการว่าแนวทางที่จะทำยังไง จะต้องผ่าตัดจะต้องเสริมเหงือกเทียมนะ แล้วก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ในการรู้สึกฟันซี่หน้าของพี่อ่ะจะใช้เวลาเกือบปี
อืม
เพราะว่ามันจะต้องรอให้เหงือกอ่ะมันขึ้นมาเต็ม ซึ่งคุณหมอก็บอกแล้วเต็มอ่ะเต็มได้แต่มันไม่ถึง 100% นะมันได้แค่ 90% แต่ 90% นี่พี่ก็ดีใจแล้วนะ <laughs> มันดีกว่าเก่าอ่ะคือเราดูแล้วมันไม่น่าเกลียดเวลาคุยกับเพื่อนอ่ะเพื่อนมันชอบบอกว่า เฮ้ยผักติดฟันบอกไม่ใช่ผักติดฟันฟันกูมันเป็นแบบนี้ เนี่ยแล้วก็พอมาทำปุ๊บคุณหมอก็ทำได้จนกระทั่งเนี่ยขอโทษนะ
ครับ
เนี่ยพอทำเสร็จแล้วพี่ถามคุณหมอคุณหมอครับแล้วผมกัดได้ไหมบอกได้ทำอะไรก็ได้แต่อย่ากัดอะไรที่มันแข็งเนี่ยก็สามารถกัดได้กัดฉีกไก่ได้ซึ่งสมัยก่อนโอ้โหพี่กินอะไรลำบากมากเพราะฟันมันโยกอ่ะแล้วมันใส่ไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้ปัจจุบันนี่เหมือนปกติทุกอย่างแม้กระทั่งลูกชายพี่บอกโอ้โหพ่อเกศเหมือนกับของเดิมเลยบอกใช่โอ้โหดีใจมากเลย เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่อ่ะมันไม่เหมือนแบบเก่าถ้าเกิดพี่ไปใส่แบบเก่าแบบไอ้เหล็กสองอันที่มันเกาะอ่ะพี่ว่าพี่ดันหลุดตั้งแต่วันแรกแล้วอย่างเงี้ยโอเค